ทินเนอร์ มาเนี่ยนะเนี่ย เคยเห็นคนดมทินเนอร์ไหม แม่งซื้อทินเนอร์มาขวดผมก็คิดว่ามันกินเหล้า โอ้โหมันโชกทินเนอร์เนี่ยปอดเปิดพังหมด แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเมื่อก่อน ไอ้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่มีฝาปิดฝาถังเนี่ย พอจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ มันไปดมเปิดดมน้ำมันแห้งถังเลยนะ มันไม่ได้ดูดได้กินนะครับมันดมปล่อยระเหยไป โอ้ทืดๆนะมัน แต่ว่ามันก็ไม่หมดเท่าไหร่หรอกถ้ามันดมเนี่ยก็ มันระเหยไปครึ่งลิตรลิตรหนึ่งก็คิดว่าให้จ้างมันเฝ้ารถก็แล้วกันมา แล้ว นอกจากดมทินเนอร์เสร็จนะ ติดกาวอีก เด็กดมกาวอ่ะกาวไอ้ปะยางจักรยานน่ะ มันแต้มเข้ามาเนี่ยแหมมันวนจมูกมันกับไอ้ผู้หญิงทายนั่นเลยรองพื้นเลยนะครับยัดในรูจมูกแล้วมาปั่น โชกดมโชกดม แต่ว่าก็ยังดีไอ้พวกดมกาวนะครับสมัยผมเนี่ยจะมีพวกดมกาวเยอะไปซอกไหนซอยไหนในสลัมในชุมชนแออัดจะเจอพวกดมกาวเยอะ ดมกาวดมทินเนอร์เยอะเดี๋ยวนี้มันพัฒนามาสูบยาม้าเข้าตายเลยบ้ากันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ กาว 3K ใช่ไหมฮะ แสดงว่าเคยดมแน่เลยไอ้หนูมึงอะ